Microsoft Word หรือ Outlook ฮะ กด Space Bar แล้วมีเลข 2 หรือในอีเมลฮะเปิดมาแล้วมีเลข 2 เต็มเลยนะครับ มันจะมีเลข 2 ขึ้นมานะครับ เวลาที่เรากด Space Bar ครับ แล้วเนี่ยครับพอเวลาเรากด Space Bar ปุ๊บมันจะมีเลข 2 โผล่ขึ้นมานะครับ ก็เข้าไปที่ Setting นะครับ แล้วก็ดูหัวข้อชื่อว่า Windows Update เป็นเรื่อง Update History นะครับ ตัวแพ็กเกจของเขานะครับ ที่ตัวเลขรหัสนี้เนี่ยเขาปล่อยอัปเดตมาเมื่อวันที่ 28 นะครับ ก็อาจจะเป็นเมื่อคืนนี้หรือเป็นวันนี้นะครับ หรือว่าอาจจะสัก 2-3 วันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเพิ่งจะได้อัปเดตกัน uninstall ออกไปได้เลยนะ แล้วก็ restart เครื่องรอบหนึ่งก็จะหายครับ ร้าน True IT เราทำให้คอมพิวเตอร์ของคุณกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งครับ